มากับเอนเดียเมือนี้เนาะเว่าจะไปพากันไปซ่อนกับพากันใต้ขวดเดี๋ยวนี้โบโแม่ขอ้ออู้เนาะเป็นขวดไม้น่ธรรมดาธรรมดา ไปเด้อโอ้โหเนาะว่าจะไปทางใดบปดนี้นกคเคยมาทุกคนเหมืวนปวยเหาเจ้าละรู้ทางบาดนี้อันนี้เราก็กลับมาขึ้นมาทางเก้าเนะาะทางไปเมื่อกี้นี่ไปบม่ได้ทุกคนเปิ่งคนข้างหลังเนาะมามามาจำได้ไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ดำมาตกหุ่มมาตายจะดำไปไปโอเคไปทางนี้ลงรูปนี้ไหมไปทางนี้ดำเราจะไปทางนี้ได้เมื่อกี้นี่ไปทางเมื่อกี้ทางส่วนก็จาไปโบได้เรจะมาทางขอนใหม่นี่ใต้ขอนใหม่นี่ เย็นดีหานน้ำเ่ยเย็น,เย,น,เ,ยนเย็นกุนน้ำสา่าง เย็นดีทุกคนเนาะน้ำบริเวณนี้น้ำสางเป็นน้ำที่ออกมาจากเขา่าที่หมู่บ้านอาดาวเมืองบางเวียงสปปล,ปลาเดอทุกคนกาตอนนี้กะยู่ประมาณบ้ายสิบสองโมงหนึโมงประมาณน,นี้แหละตอนนี้กะเือว่ามือน,นี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพาป้าตองกัะพาเอ็นเดียมามาเละ หาปลาอาสบวกงมาซ่อนไอแห่มาบ้านวันนี้กัพอดีว่ามีมือก้องมามืมอก้องเออปลาตองเป็นมือก้องได้อัเดียได้สับเลี่ยนกันไปมันนี้ผู้ใส่ทุกคนเนาะสายเย็นฮะ นำพุ่นท้าเปานมาทั้งภาคเนอเป็นมา,า,นนมาจังไทคใตคักจะมีบริเวณ ว่าตัวนี้กับเป็นดอจอนหาเป็นหินง่ามง,งามคักๆเนาะอีกประมาณ500เมตรประมาณนี้เราจะถึงผลไม้น้องประดามกับคืนมาไหมมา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  บริเวณนี้ก็มีปลาอยู่ทุนนะั้งปลาหน่อยปลาหน่อยปลานอย,ป,นอย,ป,นอยป,ปกจะลอยไปลอยมาที่ว่าน้ำใสน้ำใสไหลทุกคนน้ำใสใสเนาะที่ว่าบริเวณนี้กับน,น้ำค่าทุกคนท่านมาเคยมีน้ำไหลท่านมาทือบริเวณนี้แต่ว่ามูนีน้นี่น้ำค่าเนาะปะลาหน่อยจะไลไหลทุกคน Ui, cứ đắm, đắm, đắm. Stop. Stop là, hài, you know. Ram râm râm, đắm, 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 ก็ถือเ่าเปบนทันฮอดจุดไม้ทุกคนก็ตองกับแอนเดียากาย่างเลาะห้วยลงเนาะและ้วก็ซุมวิวซุมบรรยากาศไปพร้อมทุกคนกามือนี้เออจะดำ ก็เป็นมือพักเลยเนาะกะยังเลาะแต่เฮ้ยอิเดียเป็นผู้ควงแห่ก่อนตอนนี้แล้วบาห่อน้ำเพื่อกำลังเตรียมแห่ห้างไปมีอยู่นะทุกคนมีปลาน้อยน้อยไล่หล,ยลยอยู่ในนี่กันเนาะทุกคนบู้ว่าเป็นไม้ใหญ่ไม้ยัง ไม้อันดือบ่ฮู้เนาะใหญ่ๆที่ว่าก็มันโลมโลมอยู่นี่เนาะก็ฮู้ว่าลมจักปีละแต่ว่าเป็นไม้ใหญ่ไม้ขนาดใหญ่ว่าอันเียกเียมเียมนแห่เนาะเพราะว่าอยู่อยู่หันมีมีปาอยู่ทุกคนก็ตอนเป็นผู้ไ่เออๆโอแห่ห่างบ่แล้วเทื่อปาออกละเียมๆๆๆไไว้เด้อปกเอาทุกตเด้อ ว่าจะถ้าปลาออกไปบริเวณนั้นเนาะต้องก็จะเป็นผู้ไล่ว่าเอาเอาก้อนหินโยนใส่จุดนั้นนะทุกคนเพื่อไล่ปลาให้ออกไปข้างนั้นเนาะปลาเดอ้อเห็นปลาออกแล้วจังอัน,น้นเดอ้อเกียมไว้เดอ้อถ้าเห็นก่อนเลยมิดมโดยจะนิ่งโอ้เฮ้ยดำ <laughs> เอาเลยชวบโอ้ปลาอยู <aí S 2> ่พ like oh, ี <in ur Wrap hat> ่บ้านปคว่วงพุ่นเลยมันบูธึกแล้วต้าจ้าจ้าพี่เนาะปลาอยู่พี่ทุกคนแห่นี่ก็เป็นแห่ปลาซิวเนาะคุณอะแต่ว่าเอ็นเดียบัว่านเอาปลาซิวจากบ้านเลยตาอยลาอยู่พี่หมดโอ้โหนี่ตอนนั้นเคยย้อยู่เราถือปลาซิวฮึดเฮ็ดเฮ็ดฮ็ดฮ็ดเลย ได้แต่ปลาซิวเร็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 วปาประหัดแบกจ้าได้อยู่เนาะได้แต่ปลาซิว <c oughs> ดำตำมูน,น,น,นี่ก็น่าจะเป็นต้นไม้ผูกเนาะทุกคนปลากระบอกลายลายแต่ว่าเป็นปาลาน้อยน้อย หลายอยู่เด้อทุกคนแต่ว่าเป็นปลาหน่อยโอ้น้ำใสเนาะจนเห็นฮอดพื้นเห็นฮอดพื้นน้ำปาลาลลยขนาดเลยโอ้ปลาแย่ก็มีทุกคนแต่ว่ามันอยู่นยในผู้อยู่ฟุ่มไม้่นไปเนาะไปเพิ่งแอนเดียควงแหอยู่คุ่นล่ะทุกคนเออฟันเลย เอาเลยเๆจอบว้านเลยอุ้ยอันสร้างว้านแห่ก็เธอได้บอกสู่ขำว่าอันว้านคอยว้านเด้อยพอ่ีว่านเลยโอ้เห็ดปลาก็บ้านไปท่วงปลาอยทุ่นเนาะมันบูเห็นและบัน้ำมันทุ่นเนาะปลาจะบูเห็นทุกคนตอนนี้ก็ให้แอนเดียไปพุ่นอ้อเป็นลุ่มๆพุ่นแล้วม,ม,มาขึ้นมาควงหันบมวยควงก็เอ้ยบันดำล้ม,ลม มึงดูเออเท่านั้นลหละสัตเข้าจำจำกองกูไม้เลยสงย่งจะได้กินอยู่บ่านขนควงแห่วันนี้เนาะม้วมลงควงนังทันปลาพ่าหมดกอนแล้วว่านเลยเอาลาท่านละเอาแห่ไปทิ่มเนโบเมนว่านอยู่ได้หลายแทวันนี้เนาะถ้าเบิ่งดำกันทุกคนเนาะมีปลาตะบ,บอดจะโตยืด ตัวโบตัวหนึ่งพ่งแม่พูดว่าอะไรตัวน oh, ึงว่าสันเนาะตัวนื mm ้อ hmm. ตัวด้ได้ตัวนึงว่าสันเดี่ออะไรตัวนึงขอเพี่ยนการพูดเลยยามานก่อนวันนี้ bắt tòng là như quăng cái xiu áo bảo, bay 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 to, thâm là co.